เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ใช้การขาดตัวโรดรี้ที่ต้องพักรักษาตัวอย่างยาวนานเป็นข้ออ้างในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก โรดรี้ที่ในขณะนี้ได้เดินทางไปที่บาร์เซโลนาเพื่อรอฟังผลตรวจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่ได้รับระหว่างเกมเสมอกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและอาจต้องพลาดการลงสนามตลอดฤดูกาลที่เหลือให้กับทีม กวาร์ดิโอล่ายอมรับว่าแข้งวัย 28 ปีรายนี้จะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานแต่เขาจะพยายามหาทางรับมือกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น เรายังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดแต่เขาจะต้องพักรักษาตัวไปอีกนานพอสมควรแต่บางทีอาจจะน้อยกว่าที่เราคาดไว้ กวาร์ดิโอล่ากล่าว ผมบอกไม่ได้เพราะเรากำลังรอโทรศัพท์จากเขาและแพทย์เพื่อแจ้งว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่ตรงไหนและต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างไรผมคิดว่าคืนนี้หรือพรุ่งนี้เราจะได้ทราบ เราไม่ต้องการเจอเรื่องแบบนี้หรอกนะแต่เรายังคงมีฤดูกาลที่ดีได้ผมเชื่อมั่นในนักเตะของผมมากผมมีหน้าที่ต้องหาทางออกสำหรับเรื่องนี้ โรดรี้คือคนที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้และทีมจะไม่ได้เล่นกับกองกลางที่ดีที่สุดในโลกไปอีกนานมากแน่นอนว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเรา นี่คือฟุตบอลมันเกิดขึ้นแล้วและหน้าที่ของผมคือการหาทางออกและลงแข่งขันให้ได้เหมือนที่เราเป็นมาหลายปี โรดรี้ลงสนามไม่ได้แน่นอนว่ามันเป็นปัญหาแต่เราบ่นอะไรได้เหรอผมเห็นใจเขาขอแค่เขาฟื้นตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เรารอนายอยู่นะและลุยเลย นี่คือความท้าทายเราจะไปเยือนนิวคาสเซิลพยายามคว้าชัยชนะกลับมาทำในสิ่งที่เราทำมาตลอดหลายปีง่ายๆแค่นั้นเอง แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ